เอาตรงๆถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่รู้จักโอ้โหภาวนาว่า พระร่วงเยอะแล้วก็มีพระรอดบ้างเถอะอะไรเงี้ย เหมือนแพรรี่บอกอ่ะท่านคิดจะลาออกบ้างไหมให้ผู้อื่นมาบริหารแทนท่านอายุเยอะแล้วจะไปดูแลสุขภาพตัวเองบ้างไหมออกบ้างก็ได้นะให้ พระที่ท่านเก่งครับอะไรไม่ดีก็ซัดออกไปเจ้าคณะจังหวัดนี้อดีตทั้งหลายนะครับซัดออกไปแล้วก็เอารูปดีๆเข้ามา เลือกใช้เส้นใช้สายพรรคพวกที่แบบโอ้โหแน่นมากเลยตอนนี้บางรูปบางท่านเราก็ได้ยินนานแล้วด้วยแต่ว่า ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยครับนารีพิฆาตได้ยินมานานแล้วครับตั้งแต่ผมบวชใหม่ๆเลยก็จะให้ระมัดระวังพระพุทธเจ้าเตือนพระอานนท์ไปแล้วครับแล้วเตือนมาถึงพระภิกษุทุกรูปว่า อานนท์ถ้าเจอผู้หญิงเธออย่ามอง ถ้ามองอย่าเข้าใกล้ ถ้าเข้าใกล้อย่าคุยด้วย
ช่วงนี้ระส่ำมากวงการสงฆ์ส่วนตัวเรา
ครับสดๆเลยครับ
ยังไงบ้างคะ
ตกใจครับไม่น่าจะไปเวนั้นได้ระดับเจ้าคณะจังหวัดอะไรเงี้ยครับซึ่งแค่เราจะไปกราบตอนเป็นพระก็ยากนะครับมีเลขามีพระที่ดูแลมากมายเหลือเกินครับพอเขาไปเวแบบโอ้โหเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกนะครับล่าสุดนครสวรรค์นี่ยิ่งหนักเลยมีใส่วงใส่วิกด้วยแพรรี่แซวอยู่ว่าสึกแล้วใส่ได้นะคะยังไม่สึกไม่ควรใส่นะคะพิจิตรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พระเรียนเก้า พระที่เป็นสายวิชาการเป็นฝ่ายบริหาร โอ้โหใหญ่โตมากไม่รู้เขาเข้าถึงได้ยังไงแล้วก็แบบ ไปเวไหนเนี่ยถึงมาเวนี้ได้เงี้ยค่อนข้างตกใจครับแล้วก็น่าจะช็อกความรู้สึกยิ่งย่ายายที่หลังค่อมๆเดินไปวัดท่านก็เฝ้าทนุถนอมพระ คำว่าทนุถนอมหมายถึงว่าดูแลอะไรเงี้ยนะครับแต่กลางคืนไม่ได้อยู่ไง ก็โอ้โหก็น่าจะตกอกตกใจก็ให้กำลังใจชาวพุทธด้วยครับก็ยังทำบุญได้ 90% ก็ยังดีอยู่นะครับแต่อาจจะพิจารณานิดนึงก็ได้นะครับ
ส่วนตัวมี
คุณเปาก็มีการอัปเดตข่าวพระพุทธศาสนาอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับ
เห็นเขาบอกว่าล่าสุดมีอีก
มี
ยศใหญ่กว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมี
ผมประเมินแล้วถ้า 80,000 ภาพเนี่ยมันคงไม่ใช่10 20น่าจะมี30 40ประมาณนั้นเลยครับ ก็แล้วก็ทยอยมาเรื่อยๆด้วยอย่างเงี้ยครับก็น่าจะมียังมีอีกเยอะได้คุยกับตำรวจสายสืบนะพี่ธรอะไรเงี้ยแกก็บอกว่าก็มีในเรื่องอื่นด้วยนะครับ รูปนั้นเนี่ยเป็นเจ้าคณะอำเภอ แล้วตอนที่ไปออกช่องหนึ่งน่ะแกขอให้คุยกับผมผมก็ยังแซวว่าอุ้ยนี่กำลังจะโดนจับเหรอครับซึ่งตอนนั้นไม่มีแววเลยนะครับตอนเนี้ยจะโดนจับจริงๆจับโดยพี่ธรเนี่ยแหละพี่ธรคือสายสืบที่ทิดแย้มวัดไร่ขิงครับ ก็ผมถามว่าลำบากใจไหมแกบอกก็ต้องทำตามหน้าที่อันนั้นเป็นเรื่องเงินครับ สตรีสตังค์สองเรื่องนี้แหละครับ
แปลว่ายังมียศผู้ใหญ่ที่แบบว่ายังไม่ได้เปิดออกมา แต่ถ้าได้รู้รายชื่อ
ผม มีครับถ้าไลน์กลุ่มก็จะมีภาพส่งมาเรื่อยๆไลน์กลุ่มเพื่อนผมอะไรเงี้ยก็จะมาวิเคราะห์กันอุ๊ยใช่ไม่ใช่เอาตรงๆถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่รู้จักโอ้โหภาวนาว่า พระร่วงเยอะแล้วก็มีพระรอดบ้างเถอะอะไรเงี้ย
อ่า
นะครับหลายบางรูปที่เราลุ้นก็รอดที่มีกระแสเมื่อกี้แล้วก็ ไปอีกทางหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ครับ
จริงๆในฐานะที่เราเป็นพระมาก่อนเนาะ
ครับ
อยากให้กู้ในเรื่องของวงการสงฆ์กลับมาได้ยังไงบ้างค่ะพี่ปองมองว่ายังไงบ้าง
อ๋อนี่แหละครับคือการกู้เลยขอบคุณสื่อที่นำเสนอ บางมุมเขาก็เริ่มขอบคุณก๊อฟแล้วนะ <laughs> ที่ทำให้คนได้รู้ในเรื่องนี้ซึ่งโอ้โหตกอกตกใจมากตำแหน่งก็จะได้ว่างๆหน่อยครับเหมือนแพรรี่บอกอ่ะท่านคิดจะลาออกบ้างไหมให้ผู้อื่นมาบริหารแทนท่านอายุเยอะแล้วจะไปดูแลสุขภาพตัวเองบ้างไหมออกบ้างก็ได้นะให้ พระที่ท่านเก่ง คือผมชอบศีลของบาทหลวงมากเลย3ข้อจนบริสุทธิ์เป็นผู้รับใช้ บางทีศีลพระเราบางทีเยอะไปแล้วงง227ข้อผมก็จำไม่ได้หรอกนะครับ ผมว่าเนี่ยเราจนก็คือไม่ต้องมีทรัพย์สมบัติเราบริสุทธิ์นะครับแล้วก็เป็นผู้รับใช้คำว่าเป็นรับใช้ก็คือ ทำงานทำหน้าที่อะไรเงี้ยครับผมว่าเป็นโอกาสดีที่เหมือนที่ท่านผอ.ประยุทธ์โตสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ท่านบอกว่า เมื่อพระเพียงพล้ำอุบาสกอุบาสิกา ก็จะได้ทำนุบำรุงพุทธศาสนาอย่างผมสึกแล้วผมจะทำหน้าที่ ดูแลพุทธศาสนาได้หรือเป็นโยมแล้วก็ต้องปากท้องตัวเองเฮ้ยตอนนี้เราดูแลได้เราคุ้มครองได้เราปกป้องได้เราเป็นกระบอกเสียงได้เราหาพระดีๆมาอยู่ในตำแหน่งนั้นๆที่ว่างลงเยอะมากเนี่ยนะครับแล้วท่านเก่งท่านบริสุทธิ์ท่านเป็นผู้รับใช้ ผมว่าก็จะเป็นประโยชน์กับพระพุทธศาสนาอย่างมากเลย300กว่าล้านที่เสียไป10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าถ้าอยู่กับพระที่ท่าน ดีๆท่านทำงานเก่งท่าน หวังดีต่อพุทธศาสนาผมว่าก็จะเป็นประโยชน์กลายเป็นผมว่ากลายเป็นดีด้วยซ้ำครับ
พี่ปองหลายๆคนที่เขาบริโภคข่าวบางคนบอกว่าอยากจะเปลี่ยนศาสนาไปเลยอะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
เปลี่ยนได้ครับ
ค่ะ
ศาสนาทุกศาสนาดีน่ารักอยากเปลี่ยนเราเปลี่ยนเลยลองไปศาสนาคริสต์ดูนะครับเขาเป็นผู้รับใช้จริงไหมเขาแบบจนบริสุทธิ์จริงไหมทำไมเขาด้านสังคมสงเคราะห์ด้านโรงพยาบาลด้านการศึกษาด้านช่วยเหลือคนทำไมเขาเด่นจังเลยลองไปศึกษาดูอ่ะคิดถึงกลับมาพุทธศาสนาอีกก็ได้แล้วเอามาใช้ไปทางพี่น้องมุสลิมอิสลามดูว่าเขาสันติสงบ เขาแบบว่าถ้าเป็นอาหรับแท้ๆเนี่ยนะครับ ถ้าแขกมาเนี่ยเขาจะดูแลอย่างดีเลยนะอาหารต้องดีกว่าเขาที่พักดีกว่าเขา3 วันถึงจะถามว่ามาทำไม3 วันถึงถามว่ามาทำไมนี่คือหลักการของเขานะครับพี่จะลองไปดูก็ได้ผมว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรือใครจะ no religion ไม่ได้นับถือศาสนาไหนเพราะเหตุผลว่าทุกศาสนาดีหมดเลยอยากไปลองทุกศาสนาไม่อยากมีอุปสรรคผมว่าจังหวะนี้ลองได้แต่ว่าในฐานะผมเป็นพุทธก็อยากให้อยู่พุทธแหละผู้รู้ผู้ตื่นขออภัยผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้มีปัญญาถ้าเรามีศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญา พระพุทธศาสนาเหมือนทะเลครับทะเลอะไรขยะลงไปน้ำมันลงไปก็จะซัดขึ้นฝั่งเห็นไหมเราไปเก็บขยะริมชายฝั่ง ไม่นานนักทะเลก็ใสสะอาดเหมือนเดิม พระพุทธศาสนาเช่นเดียวกันครับอะไรไม่ดีก็ซัดออกไปเจ้าคณะจังหวัดนี้อดีตทั้งหลายนะครับซัดออกไปแล้วก็เอารูปดีๆเข้ามา เลือกใช้เส้นใช้สายพรรคพวกที่แบบโอ้โหแน่นมากเลยตอนนี้ก็80รูปที่ว่าจะได้รับสถาปนาก็ยุติไว้ต่อไปก็น่าจะมีการ ไม่ใช่น่าครับมีการพิจารณามากขึ้นบิ๊กเต่าก็เต็มที่เลยไม่ใช่เพราะพระด้วยจะไปถึงสำนักพุทธเลยว่า ทำไมถึงทำงานไม่ค่อยมีประสิทธิภาพต้องมาคุยกันหน่อยแล้วผมว่ามันก็เป็นการแบบโอ้โหถ้าสายกีตาร์ก็มาขึงใหม่เพิ่งไปดูพี่เสกโลโซมา ถ้าเป็น อะไรก็ทำให้เราได้ขันน็อตและทำงานดีผมว่าเป็นโอกาสดีที่ได้ชำระล้างได้ตั้งระบบใหม่ญาติโยมเป็นหูเป็นตามากขึ้นผมว่าแต่ก่อนเราไม่กล้าหรอกเจ้าคณะจังหวัดดุคำเดียวเราก็หยุดแล้วผมแต่ก่อนกลัวพระเถระมากตอนนี้ก็เริ่มจะไม่ค่อยกลัวเริ่มที่จะกล้าบอกกล้าอะไร มากขึ้นครับผมว่าเป็นโอกาสดีครับ
คิดว่าจะหมดไหมคะ
หมดไหม
หมดหมายถึงว่าคนที่มีเรื่องราวแบบนี้อย่างเช่นสีกาหรือแม้แต่เงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับผมว่าโอ้ดูจากบิ๊กเต่าและทีมงานท่านทำงานก็ นะครับยิ่งจะมาดูแลสำนักพุทธด้วยมาขันน็อตมาอะไรผมว่า เฉียดเฉียดแล้วครับถ้าทำความสะอาดบ้านก็แหมเหลือไม่ถึง 5% 10% แล้วครับ ให้ 100% เลยผมว่า 100% มันไม่ค่อยมีในโลกด้วยครับนะครับแต่ว่าอย่าแปลกใจนะครับศีลทุกข้อของพระเนี่ย มีผู้ทำผิดพระพุทธเจ้าจึงบัญญัตินะครับไม่ได้นั่งๆแล้วมาคิดแล้วเขียนนะครับตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ227เนี่ย มีพระที่ดื้อๆในสมัยพุทธกาลหมดเลย แสดงว่าดื้อมากนะครับถึงได้เป็นกฎออกมาโอ้โหแบบ ยังอสุจิให้เคลื่อนตั้งมาอะไรเงี้ยโอ้โหเกี้ยวหญิงหรือ4ข้อแรกเลยมีต้นบัญญัติทั้งนั้นเลยครับ แต่ว่ากฎหมายจะไม่ย้อนหลังใช่ไหมครับถ้าเป็นโทษยกเว้นเป็นคุณย้อนหลังให้พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ไม่ได้เอาโทษต้นบัญญัติแต่ท่านก็จะดูเศร้าหมอง นะครับเหมือนกันครับ ปัจจุบันเกิดขึ้นเนี่ยพระพุทธเจ้าทำนายไปแล้วว่า500ปีหลังจากนิพพานศาสนาพุทธจะเป็นยังไง 1,000 ปีคนอาจจะเริ่มศรัทธาน้อยลง 1,500 ปีเริ่มวิพากษ์วิจารณ์ 2,500 ปีก็ มีอะไรที่มากมายอย่างที่เราเห็น 5,000 ปีนี้จะเหลือแค่ผ้าเหลืองใส่หูที่เราก็ใส่แบบเรานี่แหละครับแบบเราเลย พุทธทำนายไว้หมดแล้วฉะนั้น ในทางพุทธเราที่เราเรียนมาเราจะไม่ได้แปลกใจแต่เราก็ภาวนาแหละว่าให้ดีที่สุดแหละครับแต่ว่า พอมันเกิดขึ้นอ่ะมันก็ไม่ได้แปลกใจนะครับบางรูปบางท่านเราก็ได้ยินนานแล้วด้วยแต่ว่า ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยครับ มีคนหนึ่งก็ขอเบอร์ขอไลน์ผมไว้ ส่งข้อมูลมาผมก็บอกไปบิ๊กเต่าดีกว่าพี่วันนี้แกส่งไลน์มาอยู่กับบิ๊กเต่าแล้ว361หน้า ถึงมือบิ๊กเต่าเรียบร้อยกับพระรูปนั้นที่แกบอกแกส่งไปหลายที่แต่มันก็เงียบไปเงี้ยครับเห็นไหมฮะก็มีสายตรง นะครับพระที่ผมเล่าเมื่อกี้เนี่ยที่จะโดนจับก็ ไม่ผ่านขั้นตอนเลยครับส่งถึงบิ๊กเต่าเลยแล้วบิ๊กเต่าก็สั่งไปจัดการเลยอะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็ทำให้ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงที่จะ 100% ใกล้เคียงครับ
แสดงว่าพระเหล่านี้ที่โดนรวบไปนี่ก็คือมีข่าวลือในวงการสงฆ์มาอยู่แล้วว่ามีเรื่องประมาณนี้ถูกต้อง
โอ้ยบางรูปบางท่านโดนร้องเรียนมาหลายปีครับพยายามแล้วพยายามอีกที่เขามาฟ้องผมเลยก็โอ้มันหลายปีแล้วนะมหา ผมจะทำอะไรได้เนาะผมก็เลยเป็นเจ้าหน้าที่ไปคนนั้นคนนี้แล้วกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็เงียบๆไปพอมาถึงบิ๊กเต่าก็อู้ผมว่าทำงานได้ดีมากครับก็ ผมจะใช้คำนี้บ่อยว่าน่าจะได้ผลมากขึ้นครับ
พี่สมปองครับในเรื่องของสำนักพุทธเนาะ
ครับ ครับ
ที่ผ่านมา ไม่ใช่องค์กรที่ แก้ปัญหาเรื่องนี้เลยอ่ะ
ครับ
พี่สมปองคิดเห็นเรื่องนี้ยังไง
ก็ย้อนไปก่อนนะครับว่าจะมีสำนักพุทธเนี่ยจริงๆพระเณรนี่แหละประท้วงนะขอสมัยนั้นว่าขอกระทรวงพุทธเราก็หวังว่าจะมีกฎหมายแม่กฎหมายลูกมาดูแลพระต่อ กลายเป็นว่าสำนักพุทธแทนที่จะดูแลรับใช้พระเณรหรือจะทำให้ อะไรขึ้นเนี่ยนะครับก็กลายเป็นบางจังหวะเหมือนเป็นเจ้านายวัดด้วยอยากได้งบไหม50 ล้านใช่ไหมเดี๋ยวเขียนให้ ทอนมาหน่อยนะมันก็เลยมีเงินทอนแต่อย่าลืมนะครับว่าเงินทอนบางวัดนี่เคลียร์แล้วนะครับว่าท่านไม่ผิดคืนจีวรคืนตำแหน่งท่านเรียบร้อยบางรูปที่ผิดก็ว่ากันไป บางที่บางจังหวัดก็เจอผอ.สำนักพุทธดีเจ้าหน้าที่ดีก็ว่ากันไปก็ดีบางจังหวัดก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างจะผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่แพรรี่นี่โอ้โหตั้งแต่เป็นพระมหาไพวันเลยครับไม่เบื่อไม่เมากันเลย <laughs> ไม่ค่อยพูดถึงอาจารย์จตุรงค์เลยโอ้ยตลอดเลย
แล้วมีแนวโน้มว่าจะมีการแบบรื้อระบบสำนักพุทธไหม
ผมว่ามีครับพอบิ๊กเต่าท่านพูดอย่างเงี้ยก็มีวันนั้นผมก็เจอท่านรองสำนักพุทธก็ท่านเป็นมหาเก่า ท่านก็ตั้งใจทำงานนะครับเอาตรงๆก็ให้ความเป็นธรรมกับท่านท่านก็มุ่งมั่นตั้งใจ เอาบางทีท่านลำบากใจบางรูปบางท่านทำงานด้วยกันเลยล่ะที่โดนสึกไปเนี่ยทำงานด้วยกันอะไรกันท่านก็ถามตรงๆว่าผิดจริงไหมอะไรจริงไหมอย่างเงี้ยผิดก็ว่าตามผิดนะท่านนะท่านก็ลาสิกขาไปผมเพิ่งทราบไม่นานนะครับว่าไม่ต้องปาราชิกสี่ก็สึกได้มีกฎมหาเถรสมาคมผมจำมาตราจำข้อไม่ได้ ถ้าโลกติเตียนมากสังคมไม่สบายใจกับเรื่องนั้นมากๆโลกวัชชะมากๆถึงไม่อยู่ในปาราชิกสี่ก็ต้องสึก ผมก็จริงๆอ่ะโดยวินัยสงฆ์สึกไม่ได้นะครับถ้าไม่ใช่สี่ข้อนั้นแต่ว่ามีกฎเพิ่มมาซึ่งผมเพิ่งทราบตอนไปออกรายการกับท่านว่า มีเวนี้ด้วยที่แบบว่าโอ้มันแรงนะคนด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง โอ้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ไม่สบายใจมากๆแล้วมันทำให้พุทธศาสนากระทบ ต้องสึกแล้วล่ะท่าน ก็มีกฎตรงนี้แล้วครับ
สุดท้ายครับ
อย่างมีบางกระแส ไปพุ่งเป้าที่สีกาบอกว่าสีกามายั่วยุตรงนี้เราคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ครับ นารีพิฆาตได้ยินมานานแล้วครับตั้งแต่ผมบวชใหม่ๆเลยก็ให้ระมัดระวังนะอะไรเงี้ยผมอาจจะโชคดีที่ว่าหนึ่งไม่มีตำแหน่ง นะครับด้วยงานของผมไม่มีตำแหน่งอยู่แล้วสองอาจจะเงินทองไม่ค่อยมี <laughs> อาจจะไม่ใช่เป้าเขา นารีพิฆาตก็เป็นไปได้ครับบางรูปบางท่านอาจ จะโดนประเด็นนี้จริงๆ แต่ว่าตบมือครั้งเดียวก็ไม่ดังหรอกถ้าเรามั่นคงหลวงพ่อพยอมบอกเนี่ยเจริญพรอาตมาเนี่ยผู้หญิงไม่ให้ขึ้นรถเลยอายุเท่าไหร่ก็ไม่ให้ขึ้นรถถีบได้ถีบเลยแต่ไม่ได้ถีบจริงนะฮะความหมายท่านคือไม่ให้ขึ้นเลยพระพุทธเจ้าเตือนพระอานนท์ไปแล้วครับแล้วเตือนมาถึงพระภิกษุทุกรูปว่าอานนท์ถ้าเจอผู้หญิงเธออย่ามอง มองก็ไม่ได้นะครับเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยมิดเอิร์ธอย่างเงี้ย สองถ้ามองอย่าเข้าใกล้ ถ้าเข้าใกล้อย่าคุยด้วย ถ้าจะต้องคุยด้วยต้องตั้งสติให้มั่นคง นี่คือพลังของผู้หญิงที่พระเจ้าแบบจริงๆพระองค์ให้เกียรตินะครับว่าพลังเขาสูงจริงๆพลังเขาแรงมากถ้าเป็นเกมนี้แบบโอ้โหเต็มแม็กล้นด้วยซ้ำอะไรเงี้ย พระอาทิตย์ขึ้นมาเนี่ยจากมืดๆนี่สว่างเลย พายุพัดมานี่บ้านเรือนปลิวเลยพายุทอร์นาโดโอ้สึนามิมาราบเป็นหน้ากองเลยบ้านเรือนแต่พลังเหล่านั้นยังไม่สู้พลังของสตรี ผมไม่ค่อยเก็ตประโยคนี้เท่าไหร่แต่ตอนนี้ข่าวปัจจุบันเนี้ย ชัดมากเลยว่าโอ้โหไปถึงได้ยังไงที่โดนนี่แม่ทัพในกองนั้นเลยนะครับเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยผมถือว่าเป็นแม่ทัพ ผู้บริหารมหาวิทยาลัยเงี้ยถือว่าเป็นโอ้แม่ทัพในกองปริญญาเก้าเงี้ยเป็นขุนศึกเลยนะโอ้โหโดนผู้หญิงคนเดียวเลยนะครับ
สุดท้ายแล้วนะพี่สมปองครับ
ครับ
ในฐานะที่เราเป็นทั้งเคยเป็นบรรพชิตและเป็นฆราวาสปัจจุบัน
ครับ ครับ
เราจะกู้วิกฤตศรัทธาของพุทธศาสนาได้อย่างไร
ครับเรากู้ได้แน่นอนนะครับดังที่ท่านผอ.ประยุโตท่านบอกนะครับเมื่อพระเพียงพล้ำเราทุกคนนั่นแหละมาสนทนาธรรมกันมาวิเคราะห์ธรรมะนะครับตราบใดมีคนพูดธรรมะอยู่ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราพระพุทธเจ้านะครับผู้ใดปฏิบัติธรรมอยู่ตราบนั้นก็ยังมีผู้บรรลุธรรมอยู่นี่แหละโอกาสดีที่เราไม่ต้องรอพระแล้วเราสามารถที่จะมาสนทนาธรรมปฏิบัติธรรมดูแลพุทธศาสนานะครับเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลเรากู้ได้ครับทุกท่านครับทั้งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิการวมถึงแม่ชีด้วยทุกๆท่านด้วยการที่เราเห็นธรรมสนทนาธรรมนะครับแล้วก็ยังสามารถทำบุญได้กราบพระกราบเณรได้ครับ 90% ยังดีอยู่ศรัทธาของเรายังมีอยู่พุทธศาสนาเหมือนท้องทะเลดังที่บอกไปแล้วก็ยังใสสะอาดอยู่อาจจะมีขยะบ้างอาจจะมีอะไรบ้างก็ช่วยกันเก็บกวาดดูแลกันไปนะครับสื่อก็นำเสนอไปนำเสนอต่อเห็นสื่อบางสื่อน้อยใจเห็นมีคนว่าทำลายพุทธศาสนาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เป็นหน้าที่เราครับถ้าไม่มีข่าวมีข่าวเหมือนคดีอ่ะไม่เป็นที่สนใจตำรวจก็อาจจะนิ่งๆคดีเป็นที่สนใจของประชาชนก็ทำงานเร็วขึ้นเหมือนกันครับเมื่อสื่อนำเสนอออกไปก็เข้าถึงนะคุณพี่คนนั้นที่เขาโอ้โหสู้มาหลายปีจน300กว่าหน้าเนี่ยนะ360กว่าหน้าเนี่ยเขาได้ถึง คนที่ทำงานจริงสักทีนะครับก็ กู้ได้ครับกู้ได้ครับเรายังสามารถที่จะรักพระพุทธศาสนารักธรรมะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือช่วงนี้ไม่สบายใจก็เน้นพระพุทธกับพระธรรมก่อนก็ได้นะแล้วพระสงฆ์ก็เอาที่มั่นใจเช็คดีๆก่อนก็ได้ครับไม่ต้องรีบโอนไม่ต้องรีบทำบุญค่อยๆดูก็ได้นะครับแต่ว่ายังทำบุญได้พระหนุ่มเณรน้อยหลวงปู่หลวงตาที่ดีๆยังมีมากมายก็เป็นกำลังใจให้ท่านด้วยท่านก็ทำดีต่อไปสอนหนังสือปฏิบัติธรรมปฏิบัติสมาธิทำหน้าที่ต่อไปญาติโยมเขาก็แยกแยะได้อยู่หรอกครับนะครับผมเป็นกำลังใจถวายกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ชาวพุทธด้วยนะครับปู่ย่าตายายยังทำบุญได้พระดีๆยังมีอีกมากมายครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ